สบายดีสู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 2 โมงกับอีก 16 นาที สู่ทุกคน มื้อนี้ก็พายุเข้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันเสาร์วันที่ 30 สู่ทุกคน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะบ้านเลาะเฮือนในข้างๆ บ้านข้างเฮือนสู่ทุกคน เพราะว่าฝนตกรินไปทางใดก็บ่ได้ ผู้ลางคนว่าอันฝนตกรินน่ะอยากนอนเว็นน่ะ สิไปเว้าเด้อ นาตาลีเลยมีแต่อยากหาอยู่หากิน อยากทำมาหากินทุกคน ผู้ใดก็สิอยากนอนเว็นเนาะทุกคน อยากเฮ็ดอยากสร้าง บ่ นางบ่อยากนอน อันนี้ก็ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นทุกคน เฮ็ดจั่งใดก็บ่ส่วงบ่เซา ตกตั้งแต่เที่ยงคืนทุกคน จนฮอด 2 โมง ฮอดบ่าย 2 โมงกลางเว็นนี่แหละ <coughs> บ่าย 2 โมงมันก็คือว่า มันก็คือค่ำเนาะทุกคน มันบ่เห็นตะเว็นนะทุกคน มืดเบิด มืดกุบมืดกอง เฮาขนาดเฮาอยู่บ้านนอกทุกคน มืดฟ้ามืดฝน สิพาย่างเลาะไปทางพู้นละ เลาะไปทางนั้นนายายเตียวพู้น ข้ามฮั้วข้ามฮาวพู้นแหละ พาเลาะเบิ่งเลาะชมบรรยากาศฝนตกรินเนาะทุกคน น้ำมันไหลท่วมหน้าท่วมหลัง เข้าในนาก็น้ำก็สิท่วมคือเก่า แม่นอยู่ว่าฝนตกรินอยากนอนเว็น บ่ได้ นางบ่ได้อยากนอนนะทุกคน เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องสร้างหาอยู่หากินเนาะทุกคน สิไปนอนได้จั่งใด คนเฮาเนาะทุกคนก็ต้องสู้ สู้หาอยู่หากิน ซอกหาเฮ็ดหาทำแนวเฮ็ดแนวกินเนาะทุกคน สิไปนั่งถ่าอันอยู่ถ่ากินเนาะ มันก็บ่ได้แล้วทุกคน นาตาลีนี่นะ ฝนตกนี่บ่ได้ บ่ได้ ฝนตกต้องออกมาจั่งซี้แหละทุกคน ออกมาเว้า ออกมาว่า เว้าแหวะๆ เว่อๆ พากไปนำลม พากนำแล้ง เข้าหน้าจอเอฟซีทุกๆ คน ทุกๆ คน บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ฝนตกหลอกฝนตกรินก็ได้ ก็สิข้ามฮั้วทุกคน พอลุงพุงพัวทั้งนุ่งสิ้น เฮ้อ นุ่งสิ้นบ่จักคันห่ม บ่จักคันยู ทั้งอยากย่างขวมเลยเด้ เออ ตกใจมาแต่เว้าผู้ใดนั่นนะ ฮั้วยายเตียว ผู้ดำๆ บ่ได้ซูมดอก มือคาคันยูคันห่ม นางก็สิข้ามลงเบิ่งก่อน ข้ามฮั้วก็ข้ามยากทุกคนเอ้ย ขาชี้หน้าชี้หลังอยู่ ฮั้วบักสูงๆ จั่งซี้ล่ะ ชาวไร่ชาวนาทุกคน เฮากะหาอยู่หากิน ฝนตกรินก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะทุกคน โอ้ย ผู้ลางผู้ผู้ลางคนก็ไปยามต้อนยามโต่งยามหลีเนาะทุกคน นาตาลีไปยามกับแม่มื้อเช้านี่ก็บ่มานทุกคน เพราะว่าน้ำมัน น้ำแกง น้ำมันเอ่อขึ้นมาสิมาท่วมแล้ว มันก็อยาก เพราะว่าปลา เอาจั่งซี้ซะ <coughs> ปลามันก็ยังฮู้จักความอยู่ มันยังบ่ลงทุกคน ฝนยังสิตกอยู่ มันก็ยังคิดพ้ออยู่ว่าฝนยังบ่เบิด อามาก็คือยืนสามขานี่ เชะมาไผ คือมาผัวยายแต๋วมันหาผู้เจ้ามัน หมาว้อบ่ทุกคน อย่ามาขบนางได้ นางแฮงย่านหมา อ้าย อย่ามาขบกูได้ แม่นบ่หมาว้อหรือหมาคน หึ หมาดีอยู่ ก็พามาเลาะเบิ่งเลาะชมบรรยากาศทุกคน ฝนตกรินสองมื้อ บ่แม่นสองทุกคน ลืม คุณไปรษณีย์ขึ้นมาค่ำเท่ามื้อนี้ อันตกตั้งแต่เที่ยงคืน ตกแท้ตกว่า นอนก็บ่หลับ สังกะสีก็จะมัน ก็จะแม่นว่าดังทุกคน ดังคุ ดังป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 ัง อันสงสารหมาทุกคน <laughs> ผู้เจ้าปะนั่งลิบลงหั่น ลงในหั่น ลงในไฮ่นา ลิบลงในหั่นแหละ ลิบนำคนเลย หมาปัญหาบัดนี้นะ คันแม่นมันจะ หมาก็สิบ่ฉลาดปานใดทุกคน มันก็สิ มันคือบ่นำวะ มันก็สิบ่แน่ใจเนาะ ก็ซ่างมัน เรื่องของมัน นาตาลีก็บ่ได้ไปทางใดพุ้นทุกคน มันมืดฟ้ามืดฝน ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ ก็ยืนเว้าแหวะแหวะเวอะ ที่ละฮอดโมงฮอดยามก็มาทุกคน ว่าสิให้นั่งกินนอนกิน อันถ่าเงิน ถ่าอันถ่ากินนั่งกินนั่น บ่ได้ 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 ทุกคน เฮาต้องลุก ต้องลุก ต้องย่างไปหั่นไปนี่ หาแนวเฮ็ด หาแนวทำ หัวยายเตียวเพิ่นสิบ่ได้ยินเฮาเว้าอยู่นี่ ผู้มืดคักมืดแน่ บรรยากาศทุกคน มื้อเช้าน่ะก็เลาะทุ่งนาอันของเจ้าของ มื้อนี้ก็มาทุ่งนายายแต๋วสู่ทุกคน เพราะมันฝนตกรินมันบ่มีทางไป ว่าสิพาทางพุ้นแหล้ว เขาหาเห็ดก็คือว่าบ่มีไปวานนี่เนาะ ทุกผู้ทุกคนเฮาต้องสู้นะทุกคน หาอยู่หากิน หาเฮ็ดหาทำ สิไปนั่งคอยอยู่ว่าอันฝนตกรินสินอนเว็นนั่น บ่ได้ บ่ได้นะ ตรงนี้นะบ่ได้ นอนเว็นตุ้มผ้าห่มน่ะบ่ได้ ฮอดโมงก็คิด คิดเลยว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดน้อ สิทำจั่งใดน้อ ก่อนสิค่ำก่อนสิมืด เฮาต้องหาแนวเฮ็ดแนวทำเด้อทุกคน ก็มื้อนี้ก็พากันเว้ากันกับอันสาวหนิง ว่าเว้ากันเมื่อวานนี่ว่าสิ มื้อนี้ว่าสิพากันไปขุดข้าวกอย บ้านเฮาเอิ้น บ้านนาตาลีเอิ้นน่ะข้าวกก มันเป็นต้นเนาะ เอิ้นข้าวกก คันเอิ้นแบบรวมๆ เบิดทั่วโลก ทั่วไปผัดกอยก็ได้ ข้าวกกก็ได้ ทุกคน บ่ว่าหยังฮู้เบิด ถ้าฝนตกเขาบ่ได้ไปสา ทุกคนก็มาปีน มาอัน ปีนก็แม่น ปีนความก็แม่น บ่ได้ไป ก็เลยพักผ่อนอยู่หออยู่เฮือนทุกคน เออ มายายแต๋วหาผู้เจ้าดิ ผู้เห็นแล้วผู้ ไปแล้วผู้เจ้าดำๆ มาดิ แต่ว่าทางนี้บ่ได้ซูมกล้องเนาะ เพราะนั่นมือเฮาคาคันห่ม ผู้ละนั่งลงเลย เสียงงัวฮ้องก็ถูกอยากกินน้ำอยากกินหญ้า ทุกคนออกจากคอกบ่ได้ น้ำก็จะมาไหลรั่วไหลร่วง อีหยังในถุงแยงทุกคนนะ คือไหลทำท่าอยู่ ອີຫຍັງນາງ ອີຫຍັງນະ ປາຫຼືຫຍັງ ປາຫຼືງູທຸກคน ในถุงแยงนะ จักแม่นหยัง โอ้ย ขี้ตมบ่อีนาง นางของแกในถุง ยังในถุงแยงนะ เออ เข่าแล้วเกือ เข่าเขาเจ้ามาเกือไก่ ข้ามมาพี้ดีกว่า ฝนกะตกคักตกแน่เนาะทุกคน ตกเบิดคืนเบิดมื้อเบิดเว็น ทุกหม่องทุกบ่อนกะตกคือกันอยู่บ่ทุกคน นาตาลีนะบ่ได้ไปทางใด อยู่เฮือน อยู่บ้านอยู่เฮือนทุกคนเอ้ย ว่าสิไปนาละสาว ก็คือว่าคนกะกระเทิน ไปจั่งใดนาละสาววะ ไปยามโต่งยามหลีนำเพิ่นเท่าใดวะ พอมื้อเช้านะเพิ่นก็เอาหมก เหมือนเอาหมก เอาปลาซิวมาให้หมก ให้คุณแม่หมก ปลาซิวน้อยทุกคน หมกไปหมกมาพันจะขม มันยังน้อยอยู่เด้ปลาซิวนะ ปลาซิวถ้าบัดขมทุกคน ก็แซ่บอยู่ทุกคน หมกปลาซิว อันฝนตกริน หมกแหมๆ พอหอมๆ ทุกคน แซ่บอยู่ได๋ แต่ละคู่แต่ละคนก็สู้ซนชีวิตนะทุกคน สู้ต่างไผต่างมัน สู้แบบไผ สู้ไผสู้มัน ถนัดทางใดก็ไปทางนั้น น้ำสบายคักแท้เนี่ย เต็มห้วยเต็มฮ่อง โอ้ย ผู้ใดมาขบ แฮงค่า แฮงบ่มีมือจับก็มาขบเนาะบัดนี้เนาะ ตกใจเบิดบัดนี้ อื่นมาขบ ป๊าดโธ่ ถ้าแม่นตกอีกมื้ออื่น มื้อนี้กับมื้ออื่นนะ ย่านน้ำท่วมนาทุกคน เห็ดนี่มันกินเป็นบ่ เขาเจ้าว่าเห็ดแทด เห็ดท่า เห็ดขี้ควายน่ะกินเป็นทุกคน ซ่อมมาก่อน เห็ดขี้ควาย เห็ดแทด เห็ดท่า เขาเจ้าว่ากินเป็นนะแต่เก่า ว่าซั่นซะหัง แม่นอีหลีทุกคน เห็ดแทดเห็ดท่านี่เฮาบ่กล้ากิน บ่ได้กินแล้วย่านหงายปะง่างทุกคน เมาเห็ด นาตาลีอัน พ่อเจอมาแล้วเด้ ตะกี้อยู่นำเฒ่าแก่อัน คนเมืองมุก ทำงานนำเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ พู้นแหละ แม่เพิ่นละพากนึ่งเห็ดแต่บ่ให้กิน ก็สิแม่นนาตาลีก็ธาตุอ่อนเนี่ยเจ้าทุกคน ธาตุอ่อน ขวัญอ่อน มันก็เป็นเห็ดรวมนะ เห็ดดิน เห็ดดอน เห็ดรวมนั่นล่ะ เพิ่นนึ่งไป อ้า มดแดงเพิ่นยังมาขบอีกเนี่ย ไม่ใช่เลย โอ้ย ไม่ใช่เลย เป็นเห็ดรวมหั้นนะ เพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นฝากมาให้แม่เพิ่น ลาวก็บ่ได้ขี้ถี่ดอกเฒ่าแก่นั่น เว้าขวัญเจ้าเด้อเจ้เอ้ย เพิ่นก็อยู่ อ้า ปลา ปลามันเต้น เพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮาอยู่ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นอยู่แถวดินแดง ไปกินนำเพิ่นโลดทุกคน โลด เว้าขอโทษขออภัย อยากอ้วก เป็นวินๆ หัว เป็นอยากอ้วกนะ เป็นอันบ่ม่วนบ่ซื่น เป็นอึ้งตึงอยู่หั้นนะ เฮ็ดจั่งใดเด้ว่า มันบ่คืออยู่บ้านนอกเฮา เมาเห็ดเบื่อเห็ด จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยว่าถามหมู่คนงานนำกันหั้นแหละ เมาเห็ดเบื่อเห็ดนี่ ไปเอาลักโคนนั่น ลักโคนฮ้าง ลักฮั้วฮ้าง มาฝนกินว่าซั่นซะ นาตาลีก็ไปหมุนเอาลักโคน ลักฮั้วฮ้างแถวอันข้างบ่อนอันตึกนาตาลีอยู่ ตึกสินธร เฮาทำงานตรงนั้นทุกคน ข้าง รปภ. ยาม ไปหมุนเบิ่งลักฮั้วเก่า ไปหาเลาะเบิ่ง ไปพ้อลักหนึ่งทุกคน ว่าเพิ่นให้ฟังอยู่กรุงเทพฯ ว่าเพิ่นเมาเห็ด พ้อลักหนึ่ง พ้อลางๆ พ้ออันเก่าๆ หั้นแหละ ก็เอามีดไปสับ เอามาฝนทุกคน โอ้ย <coughs> ฝนกินก็ไคแน่เลยทุกคน หากจักแม่นไม้หยังเอามาฝนกินนะ กะส่วงพอมีแฮงว่าซั่นซะ เว้าพื้นสู่ฟังทุกคน ก็ขอบคุณคุณหลายเด้อ เอฟซีทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะนาตาลี ก็ลืมเว้าตอนเปิดกล้อง ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณา บ่ขวมโฆษณา เบิ่งนางจนจบ ให้สุขภาพแข็งแรงเบิดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำ เสียกันนะ อยู่กับน้ำไหล เว้าลวงหน้าลวงหลัง พวกข้า ข้าปลูกยาใหญ่